โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาสอนใช้แอป เน็ตฟรี นะครับผมที่มีชื่อว่า เค พี เอ็น ไม่ใช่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  เอช ที ที Injector หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมาสอนสร้างไฟล์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับใช้ได้ ห้า วันนะครับผมก็สมัครต่อได้นะครับโดยการทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ท่านผู้ชมครับอย่างแรกครับผมตอนมีเน็ตอยู่นะหรือว่ายืมเน็ตเพื่อนปล่อย hotspot เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วผู้ชมไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับหรือเบราว์เซอร์หรือ Google Chrome อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็นะครับโอเค ไปที่เบราว์เซอร์หรือ Google เข้าไปที่เบราว์เซอร์หรือ Google Chrome ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวไปเล่นเกมแป๊บ อ่านะครับผมไม่มีไม่ได้คุณไม่มีแพ็กเกจนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งไอ้นี่ไปนะครับ อ่าส่งข้อความไปนะครับผม นะครับผมโอเค เงินก็ไม่มีนะในโทรศัพท์เดี๋ยวค่อยไปเช็คกันทีหลังนะไอ้ท่านผู้ชมพิมพ์ไปว่า T C P V P N นะครับผมอันนี้เลยนะครับ T C T C อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาแป๊บ อ่ะพิมพ์ไปครับผม C T C P V P N นะผมนะ T C P V P N นะให้ท่านผู้ชมเข้าไปแรกเลยนะครับผม อ่าแรกนะครับผมโอเค อาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะไม่ใช่กระตุกหรอกมันแหลกๆนะครับผมว่า อัดไปด้วยนะครับ นะครับ ก็เข้ามาพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผม อ่ารอไปนะครับตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi สักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสักพักค่อยเปลี่ยนเป็นเน็ตนะครับก็มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับผมมีเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับผมแล้วก็ ยุโรปอะไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็อเมริไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละเออช่างแม่งเหอะครับผม โอเค อเมริกาเหรอไม่รู้นะครับแต่ผมแนะนำว่าผมให้ใช้เซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับผมนี่เซิร์ฟเวอร์แรกเลยนะครับที่มีรูปประเทศไทยอะไรอยู่ด้วยนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ ping มันน้อยนะครับเน็ตมันจะลื่นดีมากครับผมท่านผู้ชมเข้าไปสีเหลืองๆเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับ นะโอเค เข้าไปที่สีเหลืองๆแล้วก็รอสักครู่ครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะโอเคครับผมท่านผู้ชมเข้าแรกครับผม วี พี เอ็น Server in อะไรสักอย่างนะโอเคกดจิ้มสีฟ้าข้างล่างครับผม เซตล็อตเซตเซตเชี่ยอะไรสักอย่างช่างแม่งเหอะนะจิ้มไปข้างล่างสีฟ้าที่มันเป็นตัวเล็กอะเออ พอมาหน้านี้ครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะว่าท่านผู้ชมเลือกแบบไหนนะมันมี อ่า อันนี้ร้อยห้าสิบก็คือจำนวนคนต่อวันนะครับผม ก็ใช้ได้ห้าวันนะครับผมนะโอเค อันนี้ก็สามร้อยคนแต่ว่ามันน่าจะเต็มแล้วแหละเออนะครับผมอ่าผมแนะนำอันนี้เลยนะครับผมนี่ เซิร์ฟเวอร์ ที ซี วี เอ็น เอ จี สอง นะครับผมอ่า กดเข้าไปครับผมข้างล่างครับผม create หรือเปล่า username and password นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแหลก นะจิ้มเข้าไปข้างล่างเลยครับผม ข้างล่างคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยครับผมก็ให้จิ้มไปตรงที่ Create Server วี พี เอ็น อะไรสักอย่างแหละเอออ่านไม่ทัน พอมาหน้านี้ผมให้ท่านผู้ชมสมัครไปครับผมนะที่สมัครก็ username อะไรก็ได้นะครับผม ผมจะเดี๋ยวแป๊บนึงอีกละโอ้ยบาปอีกแล้วนะครับผมแป๊บนึงนะ โอเคท่านผู้ชมเข้าไปที่จิ้มไปที่ username นะครับผม username นะครับผม โอเคเอาแล้วมันมาเข้าอะไรเนี่ยแป๊บแป๊บอันนี้ไม่ใช่นะครับผม ให้จิ้มไปที่ username แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเขียนไปว่า เน็ตฟรีนะแป๊บหนึ่งแอปนี้มันตัดคลิปไม่ได้ด้วยดิ เออ เช็ดเป็ดละนะครับผม โอเค ก็รอสักครู่นะครับผม โอเค มาละมาละเข้าเซิร์ฟเดิมครับผม ที่มันจำกัด เก้าร้อย เก้าร้อย ให้ เก้าพันเก้าร้อย คนต่อวันนะครับผม เซิร์ฟเวอร์จะรีเซ็ตตอนเที่ยงคืนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่า เดี๋ยวทำไมมันกระตุกค้างแหละเนี่ยที่ผมไม่อยากจะอัดคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าโทรศัพท์ยังไม่พร้อมนะครับผม เดี๋ยวรอไปก่อนนะสำหรับการโปรเรนเจอร์ก็รอวันพรุ่งนี้ได้เลยครับผมเพราะว่าผมจะใช้อีกเครื่องนี้การโปรนะครับเพราะว่าเครื่องนี้มันเข้า อี เอส File Explorer ไม่ได้นะครับผม อ่าเข้าใจเนาะโอเค โอเคนะครับผมโอเค นี่นะครับเก้าเก้า เก้าพันเก้าร้อยคนต่อวันนะครับผมไป create username and password นะครับผมอ่าจิ้มเข้าไปแล้วเนาะหลายคนก็จิ้มเข้าไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเครื่องผมมันช้านิดหน่อยนะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับก็รอสักครู่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะมันจะมี username แล้วก็ password นะครับให้เราตั้งอะไรก็ได้นะครับผมโอเคก็รอสักครู่นะจ๊ะโอเคครับผมรอสักครู่ผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับอัดกันยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมจะเทสเน็ตด้วยนะครับว่ามันแรงจริงหรือเปล่านะครับผมอาจบอกว่ามันไม่จริงครับผมมันไม่ใช่นะอะไรอย่างนั้นนะครับผมมันมึงมึงหลอกกูเปล่าไอ้สัสอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่ามาหลอกกูไอ้เหี้ยนะครับอาจจะมีคำหยาบมาก็ได้นะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับไม่เป็นตรงไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะอ่ะรอสักครู่ครับผมรอแป๊บหนึ่ง yes yes free open วี พี เอ็น ที ซี เอฟ นะมาหน้านี้นะครับหลายคนอาจจะมาถึงแล้วนะครับแต่เครื่องผมช้านิดนึงนะโอเคก็รอสักครู่นะครับอ่านะนี่ครับมันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ครับ server reset นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ เอ้ย ศูนย์ ศูนย์จุด ทุกวันนะครับมันจะรีเซ็ตตอนเที่ยงคืน นะครับผม โอเค lag อีกแล้วครับผม ก่อนจากที่ผมก็เช็คแล้วนะ เออแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรอีกโอเคครับผมมาที่ username นะ จิ้มเข้าไปที่คำว่า username นะครับ username นะ โอเคเดี๋ยวผมสมัครใหม่เลยก็ได้เนาะโอเค เดี๋ยวมันจิ้มยัง ผมจิ้มไปยังวะ username โอเคจิ้มไปแล้วก็รอสักครู่นะแป้นพิมพ์ผมขึ้นช้านะ ตั้งว่าอะไรก็ได้นะผมอ่าผมขอเน็ตฟรีไม่เอาไม่เอามันซ้ำมันซ้ำ เอาชื่อ channel ผมก็แล้วกันนะ Sky Gamer Extra หรือเปล่าอ่านไม่ออกนะ password นะครับ password อะไรก็ได้ครับผมแต่ผมก็ตั้ง ง่ายๆเลยนะครับผมหนึ่งสองสามนะครับผม อ่านะครับถ้าใครยังดูไม่ทันหรือว่าจำไม่ได้ก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็คลิปกลับไปดูได้นะครับโอเคพอเสร็จแล้วนะครับ ก็จิ้มไปที่ create premium วี พี เอ็น account นะครับผมอันเนี้ย เออ นะครับจิ้มเข้าไปนะครับก็รอสักครู่นะครับ เน็ตมันแรงจริงนะครับแรงเทียบเท่าเกือบเท่าเน็ต เน็ต Wi-Fi บ้านเลย เลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ต้องดูสัญญาณโทรศัพท์ของท่านผู้ชมด้วยนะเออนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ที่เป็นขีดๆอยู่เนี่ยเออนะครับของผม นะครับผมถ้ามันเป็นสีเขียวแสดงว่าเข้าได้นะครับมาดูกันว่าเข้าได้เปล่าถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าเข้าไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องพังไปนะครับ นั่นไง สีแดงครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ เออไม่ต้องเจอใหม่หรอกคลิปนี้แหละเออนะครับผมก็เดี๋ยวมาสอนเลยนะครับถ้ามันเป็นสีเขียวนะครับอันนี้ผมให้ผมแนะนำให้สมัครตอน ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผม แล้วก็ถ้ามันเป็นสีเขียวนะมันจะมีให้ เป็น มันพูดไม่ถูกอ่ะเออนะ อ่ามันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ท่านผู้ชมจิ้มหางแต่ไม่ใช่นี้นะเออมันจะเป็นแทนที่ตรงสีแดงๆนี้นะครับผมตรงสีแดงๆนี้นะครับผมว่าคนมันเต็มนะครับเซิร์ฟเต็มเลยนะครับผมมันก็จะเป็นสีเขียวนะท่านผู้ชมคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยจิ้มค้างแล้วก็คัดลอกนะครับผมโอเคเนาะพอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับทำไงต่อผมก็กดออกครับผมมาสอนให้มันเข้าใจกันไปเลยนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เต็มนะแนะนำให้สมัครตอนทุ่มหนึ่งนะครับผม ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่บันทึกครับผมบันทึกนะครับบันทึกนะเออบันทึกนะนะครับผมบันทึก นะครับผมก็แล้วก็มากดบวกครับผม แล้วก็กด กรอสักครู่เนี่ยก็จิ้มจิ้มค้างไปครับผมแตะค้างไปนะครับแล้วก็ มันจะมีคำว่าวางวางลงไปเลยนะ <coughs> วางลงไปเลยนะครับผมโอเค พอท่านผู้ชมวางเสร็จจะเป็นไฟล์แบบนี้อันนี้ผมมันเก่าเนาะวันที่สิบเจ็ดนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะโอเค พอมันเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อครับ ก็ท่านผู้ชมกดออกจากอันนี้ไปก่อนนะครับผมให้บันทึกไปด้วยนะโอเค ท่านผู้ชมไป HTTP Injector นะครับผม เน็ตติดเอดอีกแล้วไอ้เหี้ย สัญญาณติดเอด what the hell นะครับได้ข่าวว่าถ้ามันติดเอดแล้วมันจะดู YouTube ไม่ได้นะเออนะครับเพื่อนบอกนะฮะ ไม่รู้แต่เราจะมาลองดูนะ โอเคครับผม โอเคโอเค วิธีการทำก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมอันนี้ผมสมัครไว้อยู่ นะครับก็รอสักครู่นะโอเคเข้าแอปอยู่ถ้าภาพเสียงไม่ตรงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับยุงไอ้เชี่ย นะครับผมถ้าภาพเสียงไม่ตรงกันตรงไหนคอมเมนต์ด้วยนะครับผมผมจะได้หาวิธีแก้นะ โอเค อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอล้างไปเลยแล้วกันนะครับผม ล้างข้อมูลไปเลยครับผมโอเคอันนี้ผมสมัครไว้แล้วเนาะ แต่เซิร์ฟมันเต็มนะครับวันนี้ ก็ท่านผู้ชมเข้าไปที่ การตั้งค่า นะครับกดไปที่ปุ่มสามขีดตรงนี้นะครับการตั้งค่าแล้วก็ อ่า ตรงนี้ครับผมพอร์ต เอส เอส เอช นะครับผมท่านผู้ชมใส่ไปก่อนเลยนะครับสองสองครับผม โอเค ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านก็ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่บันทึกเนี่ยครับผมแฟ้มไม่ใช่แฟ้มบันทึกดิบันทึกเออบันทึกบันทึกนะครับผมอาจจะเป็นสมุดโน้ตก็ได้นะ นะครับผมชื่อผู้ใช้ใช่ไหม username ก็เอาตรงนี้เลยนะครับที่ copy มานะครับผม คัดลอกมาเลยครับผม username นะครับ อ่าชื่อผู้ใช้ก็ username นั่นเองนะครับผมก็จิ้มเข้าไปครับผม แล้วจิ้มมา วางไปเลยครับผม โอเค ตกลงครับ รหัสผ่านแล้วก็ รหัสผ่านก็อันนี้เลยครับ อ่า มันจะเขียนว่าอะไรนะ password เหรอ password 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 อะไรก็ไม่รู้นะ โอเค จะมีเสียงแทรกหรือเปล่านะ อาจจะติดไอ้นี่ก็ได้นะ ลิขสิทธิ์นะครับผม อ่า โอเค อันนี้ครับ password นะครับ password ก็อันนี้เลย หนึ่งสามสี่ห้านะครับผม โอเค ก็จำ จำเอาก็ได้นะ แต่ขอให้ท่านผู้ชมตั้งรหัสง่ายๆนะครับ จำเอาก็ได้นะครับผม แล้วก็ ไอ พี ครับผม คัดลอกดีกว่า ไอ พี ไอ พี มันยาวนะครับผม password จำง่ายๆครับผม password หรือรหัสนั่นเองนะครับ ของผมมันจะโหลดใหม่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไฟล์ที่ตั้งค่ามันก็จะเหมือนเดิมนะ ของผมนะ สำหรับใครที่โหลดใหม่แบบนี้นะครับ แต่ไฟล์ที่ตั้งค่ามันจะเหมือนเดิมนะครับผม โอเค โอเคครับผม อาจจะมีเสียงการ์ตูนนะครับผม อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับคลิปนี้เนี่ย กลัวชิบหาย โอเค เปิดคอมไว้ก่อน โอเคครับผม ท่านผู้ชมเข้าไปที่เดิมครับผม การตั้งค่า เอส เอช เอช นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านนะผม รหัสผ่าน อันที่เราจำได้ใช่ไหม ตั้งง่ายๆครับผม อันที่จำได้ก็ของผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่จำเป็นต้องตั้งตั้งตามนะ โอเค แล้วก็ เอส เอส host นี่ก็ใส่เป็นไอที่เราคัดลอกมาครับผม ไอ พี นั่นเองนะ โอเค วางไป โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ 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 โอเค เสร็จแล้วผมสำหรับการตั้งค่านี้ ก็เหลืออีกอันนึงนะ แป๊บหนึ่ง ก็เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิม เนี่ย Play Gunner เนี่ย Point Gunner เชี่ยอะไรสักอย่างเนี่ย อันแรกเลย ที่เป็นรูปนาฬิกาทรายจิ้มเข้าไปครับ ท่านผู้ชมไปติ๊กที่ อ่า อันนี้ครับผม อันนี้ครับผม อันนี้ครับ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจำไม่ได้ แป๊บคิดก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห เกือบหนึ่งกิกแล้วเนี่ย ไอชิด ไม่เคยอัดนานขนาดนี้มาเลยนะ มาก่อนเลยนะ แป๊บหนึ่งเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอเค ติ๊กสามอันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว อันนี้ online host นะครับผม เออ ลืม อ่า อย่างหนึ่งอะไรวะ ลืมแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า อ๋อ ไอ้นี่ อ่า อันนี้เนี่ยผมไปดูจาก channel หนึ่งนะครับ ขอให้เครดิตด้วยแล้วกันนะครับ ครับผม channel นี้มีชื่อว่าแป๊บหนึ่งเปิดคอมอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง channel นี้ เนี่ยผมแป๊บแป๊บโอเคแค่นี้แหละมั้งนะครับแป๊บหนึ่งขอหานี่ก่อน หาเขาเรียกว่าอะไรนะ channel นะครับที่ผมไปดูมานะครับผมแล้วผมก็ channel ที่ผมไปดูมานะครับ นะครับผม โอเค คลิปนี้อาจจะยาวนะครับผม เกือบหนึ่งกิกแล้ว โอเค channel นี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่า อ่า channel นี้หาไม่เจอว่ะ อ่า อ่า สักครู่นะฮะ นะครับผม แป๊บแป๊บ channel นี้ อู้แม่งหายากชิบหายเลย อาจจะมีเสียงแทรกนะ ขอปิดเสียงนะ อาจจะมี อาจจะมีเสียงลำโพงไอ้นี่นะครับ ช็อตนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับ อย่าเพิ่งไปกดสร้างรูปแบบข้อมูลนะ เพราะว่าขอให้เครดิตก่อนละกันนะ ใครไม่เข้าใจคลิปผมนะ มาดูคลิปพี่เขาได้นะครับผม อ่า นะครับ คลิปพี่เขาเป็นคลิปที่สุดยอดมากครับผม อ่า โอเค สุดยอดยังไงนะ ถ้าถามเนี่ย สุดยอดสัตว์นะครับผม อ่า โอเค เจอละ ชนะ channel นี้มีภาษาอังกฤษแต่ผมกูอ่านไม่ออกครับผม อ่า ฟังเสียงนะ
ครั้งนะครับผมกับรายการ Clever Video Present นะ
Clever Video Present นะครับผม โอเค นะครับผม อ่า โอเคนะ โอเค นะครับ channel นี้ครับชื่อว่า Cover Video Present นะครับ โอเคนะครับผม ก็ นะครับก็ ก็ก็งั้นแหละเออ นะครับก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับผมก็ติ๊กครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็ใช่ละ แล้วก็อย่าลืมที่อยู่เว็บไซต์ด้วยนะครับผมผมลืมเลยนะเนี่ย ที่เว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับ นะครับผมโอเค นะครับโอเค อันนี้ที่อยู่เว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็กดไปเลยนะครับสร้างรูปแบบข้อมูลนี่ครับผมกดสร้างไปเลย นะครับผม อ่ะ ก็มันจะขึ้นอย่างนี้มานะครับผม แล้วก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองคือเหี้ยอะไรหลายๆคนถาม นี่ครับผมรูปเครื่องมือข้างบนเนี่ยเออ โอเค ที่เป็นรูปเหมือนเครื่องมืออ่ะเออเหมือนตั้งค่าตั้งค่าเราอ่ะเออนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็เข้าไปที่ เปิดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ตั้งค่ากันสูงนะครับก็เลือกอันสุดท้ายนะครับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยตรงนะครับแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเน็ตฟรีนะครับผม อ่ะลองเชื่อมต่อกันดูนะครับ ถ้าเซิร์ฟเต็มก็ไปทดลองกันเองนะครับผม ว่าเซิร์ฟมันเต็มแบบ เต็มแบบไม่รู้จะพูดไงนะครับ อ่ะนะครับอย่างแรกมันจะเป็นฟ้าผ่านะครับเนี่ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าถ้ามันเชื่อมต่อได้มันจะเป็นรูปเมฆนะครับนิ่งๆนะครับปกติปกตินะครับมันจะเขียนว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเออพักใหญ่ๆเลยแหละ โหแปดสิบแปดสิบสองเมกละ เอ็ม บี ไม่รู้อ่านว่าเมกหรือเปล่านะเจ๊ โอเค รอสักครู่รอสักครู่อันนี้ผมอุตส่าห์ให้เลยนะรอให้แล้วก็ไป test test อินเทอร์เน็ตถ้าอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อไม่ได้หรือว่าเซิร์ฟเต็มก็ ท่านผู้ชมไปลองดูกันเองนะครับผมอันนี้มันใช้ได้จริงนะแต่ว่ามันจะหลุดบ่อยนะครับไม่แนะนำให้เล่นเกม L O F หรือ อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ เชื่อมต่อไม่ได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับไปจ้าคลิปนี้ยาวชิบหายบายจ้าไปละ <laughs> โอ้ยเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจคลิปผมเนี่ยครับผมมาที่ช่อง เดี๋ยวแป๊บ
วันนี้ก็มาเจอกันกับผมอีกครั้งนะครับผมกับรายการ
ฟังฟัง ฟัง
Clever Video Present นะครับผม
เคเวอร์วิดีโอพรีเซนต์นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป้าหมายคือ
ในวันนี้นะ
สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าครับผมก็จะมีการสอนโปรนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับในการสอนโปรนะครับผมสอนลงทุนเลยนะครับผมโอเค เมื่อกี้ดับนะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีทุกคนผมรักชมนะครับบายจ้าไปละ อย่าลืมไปทดสอบกันใช้ดูนะครับผมเน็ตฟรีนี้จะได้ห้าวันนะครับผมโอเคบายจ้าไปละ ไปจริงๆนะเออบายจ้า รอก่อน <coughs> ยี่สิบสองนาทียี่สิบสองนาทีเดี๋ยวให้มันเก้าสิบ เอ็ม บี เลยนะครับผมตรงๆตัวไปเลยนะ คลิปนี้นะครับก็จะปล่อยลงวันนี้แหละนะครับผม ก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยไปดูช่อง อ่าช่องอะไรนะ
เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Present นะครับผม กันกับผมอีกครั้งนะครับผมกับรายการ
อ่ะฟังใหม่
Clever Video Present
เคเวอร์วิดีโอพรีเซนต์ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้บายจ้าไปละ ไอ้เหี้ยกดผิด ไปละบายจ้า